สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับ RiD Finity อีกครั้งครับวันนี้ก็มาท่ามกลางกับสายฝนที่ตกหนักเลยนะครับก็พยายามจะให้มีคลิปออกนะครับก็ต้องทนอัดในเสียงที่มันมีฝนนะครับต้องขออภัยในเสียงที่รบกวนที่ฝนมันตกด้วยนะครับแต่ก็จะพยายามหาวิดีโอมาลงนะครับวันนี้ก็จะเป็นคิวของการทำโปรเจกต์นะครับวันนี้ผมจะมาทำโปรเจกต์ตัววัดความชื้นในดินนะครับแบบหลายตัวนะครับแล้วก็แบบไร้สายด้วยโดยผมจะเอาไปใช้ในส่วนของผมมาโดยตอนนี้คิดไว้ก็คือจะใช้เป็น power bank ไปก่อนแต่อนาคตก็คือจะใช้เป็นโซลาร์เซลล์โดยเราไม่ต้องไปชาร์จมันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือตอนนี้ผมจะเลยจะเอามาให้ดูไปก่อนพอดีผมทำตัวโมเดลเสร็จแล้วก็เลยจะเอามาฝากเพื่อนๆได้ดูกันนะครับยังไงก็มาติดตามรับชมกันได้เลยครับครับผมก็จะมีอยู่4จุดที่ผมจะเอาไปใช้ติดตั้งนะครับโดยแต่ละจุดก็จะเป็นจุดละ1กล่องครับได้ด้านในได้ลง control ไว้แล้วแล้วก็ใส่ power bank ไว้แล้วก็คือตรงนี้ผมจะมา test ดูกับน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวหน้าจอของแอป Blynk ไว้ให้ข้างๆนะครับระหว่างที่เราวัดค่าว่าแต่ละตัวมันขึ้นค่ายังไงแล้วมันจะมีกราฟให้ดูด้วยครับว่าเก็บสถิติข้อมูลยังไงนะครับว่าสถิติที่ผ่านมาในแต่ละวันน่ะค่าความชื้นมันแปรผันยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันไปพร้อมๆกันครับอันดับแรกนะครับผมก็คือจะให้มันใช้งานง่ายๆก็คือเปิดสวิตช์ครับนะครับไล่เปิดสวิตช์ไปเลย นะครับ แล้วมันก็จะทำการ connect กับตัวแอปพลิเคชัน Blynk ครับแล้วเราก็ทำการ วางเข้าไปในน้ำนะครับเดี๋ยวผมขอขยับหน่อยหนึ่งนะ นี่ครับ ตำแหน่งมันอาจจะไม่ค่อยได้นะผมขออย่างนี้แล้วกัน เพราะว่าค่อนข้างจะ ไม่มีพื้นที่ในการถ่ายทำนะ ผมขอเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวขอขยับกล้องด้วย ครับ โอเคจุ่มลงไปในน้ำหมดแล้วอันนี้ครับก็คือการที่จะทดสอบแบบเดี๋ยวผมไปเปิดด้านในให้ดูด้วยนะครับ นี่ครับ ด้านในจะเป็นอย่างนี้นะครับโอ้ ด้านในนะครับจะเปิดด้านในให้ดูสัก2กล่อง นี่ครับคือผมจะใส่ตัว power bank เข้าไปนะครับแล้วก็จะมีบอร์ดตัว ESP 8226 ใช้ส่งค่าผ่านอินเทอร์เน็ตไปให้กับแอปพลิเคชัน Blynk นะครับแล้วก็จะมีตัว วัดความชื้นในดินนะครับส่งค่าเป็นอนาล็อกมาแล้วก็แปลงค่าให้มันเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมานะครับทำเข้าสูตรให้ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ครับผมระหว่างที่ผมถ่ายเนี่ยผมจะไม่เห็นตัว แอป Blynk นะครับแต่เดี๋ยวผมจะทำแอปพลิเคชัน Blynk มาไว้ข้างๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่ามันมีกราฟ ที่วิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับแล้วก็มีตัวเกจนะครับเก็บค่าว่าตอนนี้แต่ละจุดมีค่าความชื้นเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเราจุ่มน้ำไปในแก้วเดียวกันแต่ไอตัวเกจที่มันขึ้นค่ามาค่ามันจะไม่เท่ากันก็คืออันเนี้ยในความคิดของผมมันจะเป็น ความไวของตัวเซ็นเซอร์ในแต่ละตัวอาจจะไม่เท่ากันนะแต่สุดท้ายแล้วผมเคยลองอ่ะทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงหรือ 2 ชั่วโมงเนี่ยค่าเนี่ยมันจะอยู่ที่ตำแหน่งใกล้ๆเคียงกันเลยบวกลบกันไม่ถึง 3 ไม่ถึง 5 ประมาณนี้ก็คือค่าจะบวกลบกันไม่ถึง 5% ผมว่ามันก็ค่อนข้างโอเคอยู่สำหรับการเอาไปใช้วัดความชื้นนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากได้แบบนี้ไปใช้บ้างก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับมาปรึกษากันได้ครับอันนี้ยินดีให้คำปรึกษาครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมก็เอาโปรเจกต์ที่ผมทำใช้เองมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเผื่อเพื่อนๆที่กำลังทำ smart farm อยู่จะได้เอาไปปรับใช้กันได้นะครับคือจริงๆอ่ะผมมีอีกคอนเซปต์หนึ่งก็คือจะให้มันสามารถตั้งค่าเป็นค่าสูงค่าต่ำเพื่อให้แจ้งเตือนผ่านไลน์ได้ก็คือเมื่อค่าความชื้นต่ำกว่าเท่าไหร่ให้ส่งไลน์สูงกว่าเท่าไหร่ให้ส่งไลน์อันตรงนี้ผมก็จะมีการทำให้ดูด้วยเดี๋ยวผมทำเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะเอามาลงให้ดูครับวันนี้ก็เอามานำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนระหว่างที่ผมพูดไปเพื่อนๆก็จะเห็นกราฟใช่ไหมครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีเกจเราจะเห็นได้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลานะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้เก็บค่าที่แบบยาวๆแล้วอะ ผมว่ามันจะค่อนข้างที่ละเอียดน่าดูเลยทีเดียวก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์สำหรับวิดีโอนี้ครับก็ยังไงก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง RiD Finity ด้วยครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้กับช่องผมนะครับและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าส่วนวิดีโอหน้าจะมีการนำเสนออะไรเป็นโปรเจกต์เป็นแอปพลิเคชันหรืออะไรก็ติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่ดูกันมาจนจบวิดีโอด้วยครับสวัสดีครับ